เอาละครับขณะนี้ก็4 โมง เย็นแล้วนะครับ ได้งานตามที่ วางแผนไว้ ทุกประการนะครับ ปรับ พื้นที่ จากศูนย์ บริการที่ปิด ทึบนะครับตอนนี้เปิดโล่งเนาะ นะฮะมีเทเลสลงเดี๋ยวจะทำสะพาน บันไดนะครับอีก3ขั้นลงฝั่งนี้นะฮะกับฝั่งโน้นนะครับเพื่อที่จะไปชมน้ำตกกับสะพานไม้ไผ่ ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำเดี๋ยว พอฝนหยุดนะครับคืนนี้ น้ำตกชะตะกอนเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นน้ำสะอาด นะครับส่วนตรงนี้เราจะ ปลูก ไม้ดอกไม้ประดับนะครับซึ่งก็คงต้องขอความอนุเคราะห์จากทางเทศบาล เมืองแม่ฮ่องสอนนะครับท่านนายกส้ม นะสำหรับต้นหงอนไก่ต้นดาวเรือง นะครับเป็นไม้ประดับไปก่อนนะ แล้วก็จะมี น้ำตกรอคนตั้งชื่ออยู่นะครับนี่นะ แล้วก็ มีประดับธงชาติส่วนหลังคามุงใบตองกอตามที่ท่านผู้ว่าเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนท่านได้กรุณาให้คำแนะนำก็จะดำเนินการต่อในห่วงต่อไปเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าผู้ เชี่ยวชาญหรือปราชญ์ ตอนนี้ท่าน ไปเกี่ยวข้าวกันอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวคงจะระดมคนมาช่วยกันในไม่ช้านี้นะครับจะเร่งดำเนินการให้เห็นผลเป็นรูปธรรมตามที่ ท่านผู้ว่านะครับได้ให้ คำแนะนำนะครับแล้วก็แนวทางอันเป็นประโยชน์ในการขับเคลื่อน ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีบ้านห้วยฮีครับเชื่อมต่อกับ อุทยานแห่งชาติดอยปุย ซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวที่สวยงามของหมู่บ้านครับ เอาละครับวันนี้วันพุธที่ 25 นะครับเนาะวันนี้ ที่บ้านห้วยฮีนะครับ กับน้องๆให้ดูก่อนนะครับว่า เดี๋ยวเราจะปรับปรุงภูมิทัศน์ นะครับ จะรื้อตรงนี้นะฮะแล้วทำชานตรงนี้นะครับยื่นลงไปในน้ำนี่นะฮะแล้วเดี๋ยวตรงนี้จะเอาดินขึ้นครับกั้นที่ ท่อระบายน้ำ เพื่อให้น้ำขึ้นมาตรงนี้ก็จะกลายเป็นสระเล็กๆนะครับเนาะนี่พ่อแกมาแต่เช้าเลย นะครับเพื่อที่จะ ทำความสะอาดตรงนี้ครับนี่นะเวิร์กนี้เดี๋ยวเราจะปลูกกาแฟ นะครับ เนาะแล้วข้างใน ท่านจะได้ยินเสียงน้ำตกเนาะก็จะเห็นน้ำตก ทำความสะอาดตรงนี้ให้หมดจดนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่ง ทิวทัศน์ที่สำคัญของบ้านห้วยฮีในจุดบริการท่องเที่ยวก่อนที่จะขึ้นไปดอยปุยนะครับวันนี้ทีมงานของน้องๆจาก สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองนะครับ เดี๋ยวผอ.กลุ่มงานยุทธศาสตร์ผอ.สุภาพ ก็จะมาสมทบกับผู้ใหญ่บ้านกับทีมงานนะครับก็มีหลายภารกิจเพราะเดี๋ยวเตรียมเรื่องของงานแต่งวันที่ 27 อีกไม่ใช่งานแต่งผมนะฮะงานแต่งของพี่น้องในบ้านก็จะขึ้นมา เยี่ยมเยือนกันอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเสร็จจากภารกิจ วันนี้แล้วหน้าตา ที่เราคาดหมายจะเห็นความเปลี่ยนแปลงจากจุดบริการท่องเที่ยว นะตามที่ท่านเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนท่านได้ กรุณามา เยี่ยมที่นี่นะครับแล้วท่านก็ ให้หลักคิด แนวทางในการบริหารจัดการ รวมทั้งหลังคาที่ต้องมุงให้ใช้วัสดุธรรมชาติด้วยเดี๋ยวมาดูความก้าวหน้ากันครับ
ที่นี่ห้วยฮีนะครับ
อ้าว นี่นะครับชุมชนท่องเที่ยวOTOPนวัตวิถีที่บ้านห้วยฮีนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ
ดอยปุยหลวงห้วยฮีครับผม
นี่
ไปถึง ของชาติด้วยนะ โอเคเนาะ